หอมปากหอมคอ
นาเน็กสวัสดีค่ะ
อย่าหาว่าพี่สอนเอาต้องบอกเลยนี่เป็นรายการใหม่ อี พี ที่สองหอมปากหอมคอนะคะสิ่งที่เห็นเนี่ยเชื่อว่าไม่เคยเห็นในรายการอื่นอยู่แล้วบาร์เคาน์เตอร์บาร์เงี้ยดื่มอะไร
สร้างมาใหม่ปะ เฮ้ย
ที่สร้างใหม่ขึ้นรายการนี้เลยนะถ้าเกิดว่าเห็นใครทำนะฟ้อง
แปลว่ากอบเรา
กอล์ฟลาวก็คืออะไรแบบเนี้ยไฟประมาณนี้แอร์ดังประมาณนี้
เออ
เปิดรายการไง
กูรอเจอมึงมานานแล้วนัท นิสามณีเปิดรายการแบบนี้มึงก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะ
เรา เราไม่อายเลยว่าที่จะก๊อปเขาหมดเลย
เขาทำดีแล้วไง
เราก็เออทำตามเขาไปเลย
ใช่คือต้องบอกว่าหอมกับนัทเนี่ยเราก็จะรู้จักจากการทำงานมาเจอกันเห็นนัทแบบว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมีโอกาสได้ร่วมงานกันแต่ว่าสิ่งที่หอมไม่รู้เลยคือว่าแบบชีวิตวัยเด็ก
ค่ะ เฮ้ย
เพราะเกิดมาดูผิวพรรณมีชาติมีตระกูลกูก็อยากรู้ว่ามึงเกิดมาเติบโตมาเป็นยังไงเป็นผู้รักมากดีตามสีผิวมา
เอาจริงปะเป็นคนที่โชคดีมากมีรูปเป็นซับเป็นคนที่ผิวพรรณเหมือนคนแบบเกิดมาเป็นคนรวยเนอะปะเกิดมาแบบไม่เคยทำการทำงานเออ
เออ <laughs> คือผิวละเอียดอะคือผิวเหมือนเหมือนไม่ได้ตักตามทำงานหนักอะเออ
โทษนะคะคือตอนเกิดเนี่ยเกิดมาอยู่ในชุมชน
ชุมชนอะไรอะ
ชุมชนย่านหัวลำโพงแบบเป็นตึกแถวคนจีนแบบชุมชนแออัดนิดนึงเป็นแบบครอบครัวที่ค่อนข้างแบบใช้คำว่าอัตคัดอะนึกออกปะ
พ่อแม่ทำงานอะไรตอนนั้น
อ่าคุณพ่อหนูเสียตั้งแต่เด็กแล้วคุณแม่ก็ขายข้าวแกงในห้องนอนอ่ะจะต้องนอนแบบเหมือนปลาทูเข่ง
ใครนอน
หนึ่งห้องนอนอ่ะนอนกันอยู่เดี๋ยวนะแปดคน
ใครนอนมั่ง แต่คนมีใครบ้าง
แปดคนนอนอยู่ด้วยกันตั้งแต่หนูอ่ะเด็กยันหนูจบมหกก็คือโตแล้วจนแบบว่า ขึ้นอีดอกแบบว่าส่วนใหญ่เด็กๆหลายๆบ้านอ่ะเวลาเด็กๆเขานอนด้วยกันได้แต่พอเข้าสู่วัยแบบ
เออ เออ วัยรุ่นมันจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในร่างกายแล้วนะ
วัยฮอร์โมนวาวุ่น เออเขาต้องแบบพี่ชายน้องสาวก็อาจจะต้องแบบแยกห้องกันหรือเอยได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบ้านดิฉันคือด้วยความที่ไม่ได้ว่าอยากอบอุ่นนะ
อืม เออ
มันไม่มีที่จะไปก็เลยต้องนอนรวมกันแบบนั้นนะแปดคนก็รวมกันอยู่อย่างเงี้ย
มันก็ไม่มีเวลาส่วนตัวใดๆเลย
ก็เลยต้องไปอัดห้องน้ำ อ้าวมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นคือมันนอนรวมกันอยู่ตลอดเวลานึกออกปะเออ
เออและช่วงเวลาวัยรุ่นของเราที่เราจะต้องแบบเราต้องมีเวลาที่จะทำกิจกรรมอะไรของเราบ้างอ่ะมึงใช้ที่ไหนพื้นที่ไหนสถานที่ใด
โรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูจะ
เดี๋ยวนะโรงเรียนมีไว้เพื่อการเรียนหนังสือโรงเรียนไม่ใช่โรงแรม
แม่เห็นอย่างนี้หนูเป็นเด็กเรียนดีนะคะได้รับทุนชื่อกองทุนว่าเด็กเรียนดีแต่ยากจน
อ่า
ซึ่งกูบอกว่ากูเรียนดีแล้วแต่เรียนดีเดี๋ยวไม่ได้นะกองทุนนี้ต้องยากจนด้วยถึงจะได้เงินนี้เออ
ยากจน ฉะนั้นถ้าเกิดเรียนดีแล้วบ้านรวยมึงจะไม่ได้ในส่วนนี้อืม
ไม่ได้ต้องเรียนดีแต่ยากจน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่มึงใช้บริการห้องน้ำโรงเรียน
ไม่สนใจเรื่องเกรดเฉลี่ยกูเลยเห็นอย่างนี้ต้องบอกว่านอกจากจะหน้าตาสวยนะคะเกรดเฉลี่ยคือ
เออ
สามจุดแปด สามจุดเก้า สี่จุดศูนย์ ตลอดอืม
อีดอกคือเรียนเก่งมาก
คือเรียนเก่งด้วยแล้วเราก็เก่งด้วย
มันเริ่มที่ไหนครั้งแรกของมึงเนี่ย
หนูจำได้เลยว่าเป็นคนที่แบบมีเซ็กส์ครั้งแรกตอนอายุประมาณสิบหกตอนนั้นขึ้นม สี่ที่ผ่านมาเราจะยังไม่รู้ว่าแบบมันมันจะต้องยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยว่าครั้งแรกคือตื่นเต้นไม่มีคำว่ากลัวนะคะ
อืม แต่มึงรู้ตัวเองแต่เด็กปะว่าเป็นอะไร
โอ้โหแต่งหญิงขนาดนี้ ตั้งแต่อนุบาลสองคือครูเนี่ยรายงานไปในสมุดพกแล้วว่าแบบเด็กชายน่าจะมีพฤติกรรมตุ้งติ้งนึกออกปะคือเขียนในสมุดพกไปให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เด็กเลย แม่ก็ตอบกลับรู้นานแล้ว
แม่แม่น่าจะรู้เพราะหนูก็จะแบบไม่ไปเล่นเตะบอลจะชอบเล่นแบบว่าเอาผักมาตำอ่ะเคยเล่นปะ
เออ
เอาผักมาตำใส่น้ำ
ปกป้องเล่นอยู่
ก็เตรียมตัวนี่ไง ก็เตรียมตัว
เอออ่ะแล้วทีนี้กลับมาที่ครั้งแรกที่พอเรารู้ตัวเองแล้วตอนอายุสิบหกใช้บริการห้องน้ำโรงเรียน
หนูอยู่โรงเรียนชายล้วน
เออ
ความโชคดีคืออันเนี้ยพยายามบอกอยู่ตลอดเลยว่าถ้าลูกหลานใครเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบนี้แหละสำหรับมุมนั้นๆแนะนำให้ส่งเรียนชายล้วน
เอาเพราะว่าอะไรอ่ะ
มันจะได้เป็นดาวคือถ้าเราไปอยู่สหเนี่ยคือมันจะเกิดการเปรียบเทียบแล้วต่อให้กูผิวพรรณเนี้ยแต่หัวกูก็ไม่มีผมนมก็ไม่มีผู้ชายมันไม่มาเอาเราเราจะไม่ได้รับการแบบปูทางดาวนึกออกปะเพราะถ้าในโรงเรียนมีสหมันก็มีผู้หญิงมีอะไรมันก็แบบสวยฉ่ำไงเออ
เออ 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 นี่กูโฟกัสไปที่สภาพจิตใจของเด็กนะว่าเด็กจะได้รับการปกป้องอ๋อไม่ใช่อันนี้คือเรื่องกินล่าแต้มอย่างเดียว
ไม่แต่เรื่องเรื่องจิตใจด้วยไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นกระเทยแต่โดนเปรียบเทียบผู้หญิงบ่อยๆนั่นนู่นนี่ไม่ได้รับโอกาสที่มันแบบได้เปล่งแสงนะมันอาจจะไม่
เออ อืม
work แต่อย่างตัวหนูอะพออยู่เรียนชายล้วนใช่ปะกิจกรรมเอยใดทุกอย่างก็ต้องเป็นเรา
อืม อ่า
แล้วเวลาผู้ชายเข้าสู่วัยฮอร์โมนก็ต้องเป็นเราเหมือนกันเพราะในโรงเรียนไม่มีใครมึงจะเอาใครเนอะปะ
เออ เขาจะส่งซิกกับเรายังไงว่าฉันต้องการใช้บริการดาว
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าในโรงเรียนชายล้วนนะขอเล่าก่อนนะคะว่าการคบกันเองเป็นเรื่องปกติเพราะสังคมมันมันแค่เหมือนคนอยู่โรงเรียนหญิงล้วนจะคบผู้หญิงตอนเรียนก็ก็ปกติเนอะป้าของผู้ชายก็เหมือนกันไม่ได้แปลว่าคนที่เคยแบบคบกับตุ๊ดกับกระเทยตอนเรียนจะแบบ
อ๋อเหรอ ปกติ เป็นเกย์
โตมาต้องเป็นเกย์หรืออะไรไม่คือแฟนหนูทุกคนก็ก็เป็นผู้ชายนะและอย่างคนที่หนูมีอะไรด้วยครั้งแรกเนี่ยก็เริ่มจากแบบมองกันจิกจิกจีบจีบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพอถึงวัยที่แบบมันวัยแบบกรัดมันใช่ค่ะแม่เออซึ่งนางจำได้ว่าวันนั้นเขาเนี่ยแบบไปเจอที่ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบพักเที่ยงไปห้องน้ำกันเรา
อืม รู้รู้รู้แล้วไหมว่าพักเที่ยงไปห้องน้ำเขาส่งสัญญาณอะไรเออ
คือที่ผ่านมาก็จะมีการแบบจับมือเอามือมาสิเออแบบเฮ้ย จับมือกัน
เออ
หอมแก้มกันใส่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบสุดและที่ผ่านมาตอนนั้นมันก็คือแบบไม่รู้ว่าต้องไปยังไงต่อแต่ว่าวันนั้นมันเกิดการแบบพออยู่ในห้องน้ำเราก็จูบจูบนัวนัวไปมาสักพักหนึ่งนะก็แบบถอดกางเกงสิเออเราก็แบบหยอกไงดีวะแบบมันต้องยังไงวะอะไรแบบเนี้ยพอเด็กอ่ะเราก็ไม่ได้รู้เรื่องแบบเอาจริงๆนะมันมีวิชาเพศศึกษา
เออ มีเออ อืม เออ อืม
แต่ครูไม่ได้มานั่งสอนเราว่าการร่วมเพศทางทวารหนักเนี่ยทำยังไงนึกออกปะหรือแม้กระทั่ง
อืม เออคือสมัยก่อนพูดไม่หมด
เด็กผู้ชายผู้หญิงเองอะต่อให้อยู่ในวัยม สี่อะวิชาเพศศึกษาก็ไม่ได้สอนการสอดใส่แบบเชิงป่ฏิบัตินึกออกปะ
ใช ใช่กูยังไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนวะมันมีรูอะไรรูอีกอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ เออ
สมัยก่อนเขาไม่ได้ให้ข้อมูลเราอย่างนี้อืม็
ใช่ก นั่นแหละแม่ถอดกางเกงไปมาเอยใดก็เริ่มแบบนัวฉ่ำแต่จำได้ว่าครั้งแรกคือเจ็บแบบเหมือนร่างกายจะแตกมาเป็นเสี่ยงๆอะแกเคยโดนปะ
เออ ไม่เคย
แกลองดิ
อย่าไปพูดอันนี้ฉันทำงานผัวเก่าอยู่แต่ฉันบอกว่าเคยในระหว่างที่คบกันมามันจะอ้าวกูไม่เคยนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันมีความรู้สึกเหมือนแบบอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะหนูรู้สึกว่าใครที่เคยมีมีแบบมีมีเซ็กซ์ทางประตูหลังครั้งแรกอ่ะมันจะแบบ
มันเจ็บ
มันมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าของของเรา
แต่มันไม่ฟิน
ครั้งแรกของผู้หญิงเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเจ็บไหม
โอ้เจ็บหัวถอยหัวติดเตียงอ้า
อ๋อมันเจ็บแบบ
มันเจ็บ
มันเจ็บแบบ โอ๊ย
มันไม่ได้มีความสุขแต่มันเป็นความเจ็บปวด
เออแต่แบบหลังจากนั้นผ่านไปแป๊บหนึ่งสิบวิ
เร็วมากอีดอกความเจ็บปวดคือมันหายรวดเร็ว
ไม่คือ คือทาง physical อ่ะพอร่างกายตอนแรกเราเกรงเรากลัวใช่ไหมมันก็เกิดการแบบต่อต้านแต่สักพักพอเราแบบปล่อยปล่อยไปตามหัวใจ
เออ อืม อ่าแล้วยังไงต่อ
เออ แล้วพอมันไอเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียวแล้วพอโตมาเพิ่งมาศึกษาว่าจริงๆแล้วอ่ะในทาง
อ่า ทวารหนัก
ทางทวารหนักเนี่ยมันสามารถมีเส้นประสาทที่ทำให้เราอ่ะเสียวได้เหมือนกัน Amazing มันไปซ่อนจุดเสียวผู้ชายไว้อยู่ในแบบตรงทวารหนักนึกออกปะ
เออกลับไปซ้ำไหมในห้องน้ำ
ต้องบอกว่ามันเหมือนแบบเด็กเหิมสแม่นึกออกปะเออเหมือนแล้วก็ยุคนั้นมันก็ไม่ได้มี
อ่าอ่า
Facebook มี TikTok ให้เล่นน่ะวันๆก็ไม่มีอะไรทำเออพอก่อนเข้าเสาธงตอนเช้าก็ไปหนึ่งแมทพักเที่ยงก็หนึ่งแมทเลิกเรียนก็หนึ่งแมทวนไปอยู่แบบนี้
เออ พักเที่ยงเข้าใจเลิกเรียนพอเข้าใจแต่เคารพธงชาติเสร็จมันต้องขึ้นห้องเรียนเลยไม่ใช่เหรอจังหวะเดินแถวอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าคาบโฮมรูมนึกออกปะเอ
อ่า
อที่แบบว่า
แต่มึงคือใช้ restroom
เป็นช่วงแบบฮอร์โมนช่วงวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยอืมที่เราแบบว่าตื่นเต้นกับอะไรใหม่ๆ
เออ แล้วอย่างเงี้ย โขกครั้งแรกเมื่อไหร่
<laughs> รายการนี้คือกัดได้ภาพกูพังไปเลย
ว่ามึงไม่มีอยู่แล้ว
โอเค หนูจำได้ว่าตื่นเต้นมากครั้งแรกน่าจะเป็นตอนประมาณแบบมหนึ่ง
ใช่กับคนในห้องน้ำไหม
ไม่ตอนมหนึ่งฉันคบกับรุ่นพี่มหกค่ะก็อย่างที่บอกว่าพอเข้าโรงเรียนไปด้วยหน้าหมวยหมวยหน่อย
ไม่ มันคือดาว
ผิวขาวขาวหน่อยมันก็เป็นเทสแบบเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็โดนเล็งโดยรุ่นพี่มหกเลย
เออ คือผู้หญิงอ่ะมันจะไม่เข้าใจเรื่องเรื่องการโขกหรือการชักสักเท่าไหร่หรอกมึงเพราะว่าสรีระนั้นมันไม่ใช่ของผู้หญิงเข้าใจป่ะมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ
เออ เออ ดังนั้นผู้หญิงที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยควรจะมีเพื่อนเป็นกระเทยหรือเป็นเกย์เพื่อเอาไว้บิวไว้สอนนะหนูสอนเพื่อนชนีหนูทุกคนว่าแบบ
อืม จริงๆมันมัน ใช่มันมันควรสอนนะเราว่า
หล่อนจะมาฟันขูดไม่ได้
อ่าไม่สอนไม่ใช่กระต่าย
สวยปานนางฟ้าฟันขูดคือโดนตบหัวนะคะนึกออกปะ
อ่าไม่ได้นี่คือข้อห้ามอย่ามาฟันขูดเออ
เออฟันขูดไม่ได้หล่อนจะมาดูดแบบ แรงเกินก็ไม่ได้
ไม่ได้ออกไม่ได้หรอ
เพราะว่ามันจุกฉ่ำแอปไม่ได้หรอแอปอันนี้แอปเกิน
ไม่รู้จริงๆคือยังไม่แต่งงานแม่ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ใดอยู่แล้ว
อันนี้เราก็คืออยู่มานานแล้วแม่ เปลี่ยนฟ้าผ่า
เออไม่ไม่ทำแรง
ใช่หนูว่าแล้วมันต้องมีจังหวะของมันอะไรเงี้ยซึ่งความมหัศจรรย์คือพระเจ้าได้มอบ skill นี้ให้หนูตั้งแต่แบบครั้งแรก
ก็มึงมีอวัยวะนั้นเป็นของตัวเองไงมึงก็
อีคนเราไม่ได้ลงไปอมของตัวเองได้นะคะหล่อนลงไปเลียของตัวเองได้ไหมล่ะมันจะยิมนาติกเกินไปแต่แบบหมายถึงว่าเราก็เรียนรู้อืมเรียนรู้ไป
อ่า
หอมปากหอมคอ
เรียนจบแบบอย่างทรงมึงอ่ะมันทรงนางงามนะมึงเคยเดินสายประกวดอะไรอย่างงี้ปะ
หนูใช้ความสวยทำมาหากินคือเรียกว่าหลายคนอยากเป็นนางงามเพราะว่าอยากจะแบบอยากมีมงกุฎอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นความใฝ่ฝันนะกูเป็นชะนีกูยังแบบใฝ่ฝันนะกูเห็นเวทีประกวด
แต่หล่อนไม่สวยแต่เป็น
เรากล้าพูดเรื่องสวยหน้าผากใส่เพจอยู่ไหมพูดนะตี
<laughs> หมอกระเป๋าฉ่ำ ไม่คือจะบอกว่าหนูใช้ความสวยทำมาหากินเพราะว่าไม่ได้อยากเป็นนางงามเพราะแบบอยากมีมงกุฎแต่เราแค่รู้สึกว่าเวลาเราไปประกวดแล้วเราได้เงินคือเมื่อก่อนบ้านหนูจนไงนึกออกปะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนกูขายข้าวแกงกว่าจะได้พันหนึ่งอะจานละยี่สิบห้าบาทคูณไปดิต้องผัดต้องล้างกี่จานแต่แบบกระเทยอะได้แต่งตัวสวยๆเดินเดินยิ้มยิ้มอ้าวได้เงินอะมันเลิศ
<laughs> เออ เออ อืม อืม มันคือความภูมิใจมันมีความรู้สึกใกล้เคียงชะนีตอนนั้นอืม
ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากใช้ความสวยหาเงินแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะต้องแบบเป็นคนสวยที่หนึ่งเออใดนะแค่รู้สึกว่าอยากได้เงินมาให้แม่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่ะสูงสุดลูกสาวกันเลยอ่ะก็อยากจะประกวดมิสทิฟฟานี่อยากมีมงมึงมีความคิดนั้นไหม
ใช่ ก็ไป
ไปไหม
ก็ไปพอเริ่มโตแบบมันจะเป็นช่วงที่ตอนนั้นหนูจำได้ตอนปีสองพันสิบสองไปด้วยความมั่นหน้ามากเพราะว่าฉันคือตัวเก่งอันดับหนึ่งของทุกเว็บบอร์ดอะไรนะเมื่อก่อนมันจะมีอะไรนะ
อ่าเว็บบอร์ดอะไรพวกนี้เหรอ
เออเว็บบอร์ดจังนะเออเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยทุกเว็บก็คือ
เด็กดี เออ คนนี้เต็ง
นิสามณีคือแบบนอนมงตั้งแต่วันเขียนใบสมัครคือแบบว่า
ไม่แต่ทรงมึงคือทรงมิสทิฟฟานี่นะ
แต่เดี๋ยวมันมีเหตุการณ์
เออ
เออคือด้วยความที่ไปด้วยความแบบมั่นไงทุกคนก็อวยอวยอวยเราก็ไม่ทำการบ้านอะไรทั้งนั้นแหละคือรู้สึกว่า
อ่า มันต้องทำการบ้านอะไรอ่ะ
สวยอะยืนโง่ๆก็มงเนอะว่าคือคิดแค่นั้นคิดว่าแบบสวยอย่างเดียวก็ก็กินแล้วอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาคือมูเตลูเยอะไปหน่อยคือหนูอะชนะรอบชุดว่ายน้ำรอบชุดว่ายน้ำชนะปุ๊บก็จะได้เข้ารอบ fast track คนแรกเลยก็ยิ่งไม่เตรียมอะไรเลยเพราะรู้สึกว่า
อืม ใช่แล้วเวทีนี้ของกูแล้ว
โอ้ยมึงมากันเถอะอีกยี่สิบเก้าคนมึงมาเป็นตัวประกอบกูแล้วเออประกาศเข้ารอบกูก็เข้าไปคนแรกเข้าไปทำอะไรหรือวะยืนยิ้มงี้นะในหัวคือสวดมนต์อยู่โอมศรีนมหาเอยตอนนั้นคือแบบว่านี่เลยองค์พ่อเป็นแค่นี้ต้องช่วยลูกกูก็สวดยิ้มไปนะแต่หัวคือสวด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 สักพักถึงคิวตัวเองตอบคำถามเขาก็เรียกมากูก็เดินมาพวกก็ยังสวดต่อเจ้าที่ต้องรักลูกนะเจ้าที่ต้องให้มงลูกอะไรพึมพำไปหัวไปเรื่อย
นอนมา <laughs> เอออีสัตว์ไม่ได้มีสติในการตั้งใจฟัง
สักพัก ติ้งไม่ยื่นมานะยื่นมาปุ๊บฮะ อะไรนะคือกูต้องตอบแล้วหรอคือในหัว ไม่ได้ยินคำถามเลย
เออ
โทษนะทิฟฟานี่เนี่ยประกวดเป็นสิบสิบปีไม่จับเวลาปีกูปีแรกเสือกจะจับสามสิบวิกระเทยเมื่อก่อนเขาต้องเตรียมกลอนเตรียมเตรียมอะไร
มึง เขาต้องจับแหละกระเทยคือมายาวตลอดแล้วก็คือไม่ว่าคำถามอะไรจะต้องจบในสิ่งที่ตัวเองเตรียมมา
เออฉันเป็นกระเทยยุคเก่าไงปุ๊บอยู่ๆติ้งเฮ้ยสามสิบวิทำไงดีจำคำถามกันไม่ได้ขอคำถามอีกครั้งค่ะปุ๊บระหว่างที่เขาพูดคำถามอะเวลาก็
รันไปเรื่อย
รันไปเรื่อยๆถึงเวลาต้องตอบก็ยังตอบไม่ได้
มึงจำคำถามวันนั้นได้ไหมอะไรคือคุณค่าของความเป็นคน
เออ ตอนนั้นหนูตอบอะไรวะ
อ่า
ความทรงจำยังคงชัดเจนและเสียงแอปด้วยนะ ความทรงจำยังคงชัดเจนวันที่แม่ถามนัทว่านัทอยากเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายนัทตอบแม่ว่านัทอยากเป็นลูกที่ดีค่ะตืดไม่ตัด
อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า เพราะอะไร อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า เพราะอะไร
นัทยังจำได้นะคะ ในวันหนึ่งในความทรงจำยังคงชัดเจน วันที่คุณแม่ถามนัทว่านัทจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายของคุณแม่ นัทบอกว่านัทขอเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ค่ะ ในวันนั้นคือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของนัทเพราะคุณแม่ได้ให้โอกาสให้อิสระในการเลือกการดำเนินชีวิต ของน้องนัทขอบคุณค่ะ
ก็ตอบได้ครบถ้วนแล้วนะคะ
ครับ
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกันฮะแล้วหลังจากที่ตอบไปเสร็จปุ๊บกูคิดว่าพระพิฆเนศไม่ช่วยลูกเลย ด้วยความที่มั่นหน้าเกินคือคิดว่าสวยอย่างเดียวไม่เตรียมตอบคำถามไม่ซ้อมอะไรเลยคือแบบ
อืม เออ ซึ่งเอาจริงคำถามเนี้ยมันไม่ได้ยากถ้าเทียบกับคำถามสมัยนี้เลยนะถ้ามีสตินะฉันว่าหล่อนตอบได้อ่ะมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงตอบคำถามไม่ดีแล้วมึงตกรอบ
ใช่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 
hurt ขนาดไหน
hurt ขนาดที่รู้สึกว่าโลกมันแบบไม่เหลืออะไรเลยเพราะเมื่อก่อนเป็นคนที่คิดว่าโลกหมุนรอบตัวเองคือคิดว่าทุกคนที่เขาเคยมองว่าเราต้องได้มงอ่ะต้องสมน้ำหน้าเราแน่เลยต้องผิดหวังในตัวเราแน่เลยรู้สึกว่าทุกคนต้องผิดหวังในตัวเราเราเลยผิดหวังในตัวเองมากแบบ move on ไม่ได้ เชื่อไหมแม่หนูไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะรู้สึกว่าโอ๊ยอายแบบกลัวโดนล้อกลัวอะไรคือเด็กอะตอนนั้นความคิดอะเด็กคิดไปเองว่าโลกอะหมุนรอบเราโห
คิดว่าทุกคนโฟกัสหรือมองมาที่เราอย่างเดียว
ใช่พอมาถึงตรงนี้อาจจะบอกตอนนั้นว่าโถหนูนัดเอ้ยเช้าวันต่อมาเขาก็ไปทำมาหากินอย่างอื่นแล้วลูกไม่ได้มีใครมานั่งรอดูว่าเราอะก้าวพลาดอะไรหรือทำอะไรผิดหรือทำอะไรสำเร็จไม่ใช่แค่ก้าวที่ผิดนะก้าวที่สำเร็จก็เหมือนกันไม่มี
อืม อืม
Okay.
ใครมานั่งสนใจเราตลอดเวลาขนาดนั้นมันจบแล้วมันผ่านไปแล้วทุกคนมีโลกของเขาหมุนกันอยู่ไม่ได้ว่าทุกคนอะมาหมุนรอบเรา
กว่าจะรู้แล้ววันนั้นมันผ่านไปได้ยังไงผ่านได้ไหมหรือ
เกือบปีนะพี่ หอมที่กว่า
Oh my god.
เกือบปีเลยเหรอ
จะแบบ คิดอะเก็บตัวซึมแบบไม่กินข้าวแบบแย่เลยอะคือคนเรากว่าจะคิดได้บางคนก็เร็วบางคนก็ก็นาน
อืม ถึงขนาดจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ไหม
มีนะรู้สึกแบบ
มันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ๊ยไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วอายคนคือคิดเยอะเกิน พอก็ถึงเวลากูเดินมาจริงๆปุ๊บไม่มีใครสนใจอะไรด้วยซ้ำเลย
<laughs> คิดอยากจะหายวับไปเลยตอนนั้น
เลยก็อยากจะบอกน้องๆที่ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าอุ้ยฉันทำให้คนอื่นผิดหวังหรือฉันผิดพลาดจากแบบ mission ที่เราคาดหวังมากๆอ่ะอย่าไปเพ้อว่าแบบมันคือสุดท้ายของชีวิตเลื่อน
อืม
feed ไปอีกนิดนึงเขาก็มี TikTok อย่างอื่นให้ดูแล้วมันไม่ได้มีแค่แบบ
เออ
mission นี้อะไรอย่างเงี้ย
หอมปากหอมคอ
มาถึงข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งประกวดมิสทิฟฟานี่ว่าเสียน้ำตาถึงขนาดจะฆ่าตัวตายแล้วครั้งนี้ที่คบกับผู้ชายเนี่ยแฟนแล้วคนนี้คบมากี่ปี
สิบแน่
สิบปีมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆเธอถึงแบบเธอเลิกกันเธอประกาศกลาง ไอ จี แล้วเธอแยกทางกัน
อ่ะอย่างแรกบอกก่อนว่าครั้งนี้ไม่ใช่ความเสียใจเลยนะแต่ตอนนี้เราทั้งคู่คือคุยกันว่าเป็นเรื่องยินดีของทั้งสองฝ่ายที่เปลี่ยนจากแฟนมาเป็น partner มาเป็นพี่น้องต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่มากในชีวิตหนูเพราะว่าการที่คนเราคนหนึ่งเจอกันก็ว่ายากแล้วแต่แบบอยู่ด้วยกันให้ได้สิบปีอ่ะก็ยากอีกนึกออกปะ
มันอะไรอยู่ๆวันหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์มันเกิดอะไรขึ้นกับระหว่างสถานการณ์ของคนสองคนนี้
หนูกับพี่เขาก็อยู่กันมาเรื่อยๆใช่ปะแล้วก็ลง in love อะไรกันทุกช่วงเทศกาลเอ่ยใด
ใช่แล้วเธอเพิ่งลงกันวาเลนไทน์เธอก็เพิ่งลงอะไรมา
แล้วเหมือนว่ารู้ตัวอีกทีอ่ะพอแบบถอยมาดูกว้างๆอีกทีอ่ะอ้าวมัน มันไม่ได้เป็นแบบสถานะแฟนมานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือหมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันนอนบ้านเดียวกันแต่ในระหว่างนั้นน่ะมันไม่ได้มีความแบบความหวานน่ะมันมีแต่ความแบบผูกพันความห่วงใยแม่นึกออกไหม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษพี่ยี่สิบจริงๆที่มันเริ่มจากหนูก่อนเพราะหนูเป็นคนที่รู้ตัวว่าแบบเอ๊ะทำไมเราไม่หวานกันเลยอะทำไมพี่ไม่อ้อนหนูเลยทำไมอะไรเงี้ยหนูก็เริ่มเรียกร้องเรื่องเหล่านี้แต่พี่เขาก็บอกว่าคบกันนานๆอะมันก็แบบนี้แหละแบบ
มันจะกลายเป็นเพื่อน
เออมันก็อยู่กันแบบผูกพันแบบนี้แหละแต่หนูรู้สึกว่า เอ๊ะความสุขที่หนูอยากได้อะมันต้องไม่ใช่แบบนี้ อย่างหนึ่งเลยคือหลายคนจะเข้าใจว่าเวลาคนเลิกกันอะต้องแบบมีมือที่สามหรือใครนอกใจใครอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอยากจะบอกเลยนะว่าหลายๆเพจก็คือมั่วไปแบบมั่วตัวเลยนะถึงขั้นมีแบบว่านัดนอกใจผัวไปติดบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
หรือมีแบบผัวฉันไปเล่น Tinder จนไปเจอกระเทยใหม่ก็เลยแบบไปกันจนแบบว่าเลิกกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบไปเรื่อยไปเปื่อยไม่เป็นความจริงทั้งหมด
อืม ไม่เป็นความจริงเลย ซึ่งความจริงวันนี้ก็คือว่ามันอยู่กันไปถึงจุดที่มันเป็นเพื่อนกัน
ใช่
คนที่รู้สึกก่อนคือนัท
ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตหนูจริงๆที่แบบอยู่กันนานจนขาดความหวานไปแล้วก็เลยอยากเลิกอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนหนูจะเคยได้ยินคนที่เขาพูดว่าแบบยังรักกันอยู่นะแต่ว่าแบบต้องเลิกกันเราจะรู้สึกแบบอีมึงรักกันแล้วมึงจะเลิกทำไม
อืม เออ
แต่พอโตมาในวัยหนึ่งเราเพิ่งรู้ว่าความรักมันมีหลายแบบมากรักแบบเป็นห่วงรักแบบผูกพันรักแบบ partner หรืออะไรใดแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้หนูต้องการคือหนูต้องการความรักแบบรักแบบแบบแฟน puppy love ใช่
แบบแฟน ยังคงอยู่อืมเคยขอให้เขาปรับไหมว่าพี่แบบกลับมาถ้าเป็นวันแรกที่เราคบกันได้ไหม
กว่าที่หนูจะมาประกาศว่าเลิกกันอะก่อนหน้านี้ สามสี่ เดือนเป็นช่วงที่ยากของทั้งคู่เพราะก่อนหน้านั้นหนูบอกเขาแล้วว่าเออเราเลิกกันเถอะเพราะหนูหนูอยากได้แบบนี้ซึ่งพี่เขาน่ารักมากน่ารักมากจริงๆนะที่แบบพี่ขอโอกาสอีกรอบขอทำให้ทุกอย่างมัน puppy love ก็เริ่มจากเมื่อก่อนเวลานอนด้วยกันคือนอนเฉยๆเอาเท้าแตะกันแล้วหลับก็พยายามที่จะแบบทำการบ้านกันบ้างคือคบกันมานานบางทีมันก็มันก็จางไปเนอะเรื่องแบบนี้ก็พยายามจะกลับมาทำหรือแบบไปดินเนอร์กันไปเดทกันแต่สุดท้ายมันจะมีเรื่องงานเข้ามาแทรกพยายามคุยกันอยู่อะมันจะรู้สึกไม่มีอะไรคุยแล้วก็แบบพี่เขาพยายามแต่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่มาประมาณ
อืม อืม
สามสี่ เดือนก็เลยตกลงพร้อมกันว่าเออเราแบบเปลี่ยนจากแฟนอะมาเป็นพี่น้องนะมาเป็น partner ซึ่งหนูโชคดีมากที่เขายอม
เธอนอนมาด้วยกันสิบปีวันนี้เปลี่ยนสถานะเท่ากับเธอนอนคนเดียว
หนูนอนคนเดียวก็เขาก็ย้ายของออกจากบ้านจากบ้านหนูกลับไปบ้านเขา
แล้วมันไม่รู้สึกแบบครึ่งหนึ่งของชีวิตมันหายไปมันโหวงมีความรู้สึกนี้ไหม
มีมันจะมีความรู้สึกงงๆเพราะว่าแบบปกติหนูจะเป็นคนชอบรายงานตัวถึงสตูแล้วนะอันนี้กินนี้นะอันนี้อันนี้นะอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือแบบบางทีเองมีเผื่อถ่ายรูปนะถ่ายเสร็จแล้วแบบเอ๊ะกูส่งให้เขาได้ปะวะเพราะเอ๊ะเป็นพี่น้องกันต้องส่งปะวะแต่แบบเขาก็พูดให้เข้าใจเลยว่าเราเป็นพี่น้องกันได้เราสามารถแบบคุยกันทุกเรื่องแค่ไม่ต้องแบบเราบอกคิดถึงกันแต่ไม่ใช่คิดถึงแบบคิดถึงจังเลยอ่ะแต่มันจะเป็นแบบคิดถึงนะพี่อะไรเงี้ยเชื่อไหมพี่หอมตอนเนี้ยรู้สึกโชคดีที่ได้ความสัมพันธ์แบบใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเพราะมันเป็นมันเป็นรอยยิ้มอีกแบบอะเมื่อก่อนเราจะยิ้มกันแบบปนนะอะแฟนกันมันจะมีปนอยู่เนอะปะแต่วันพี่น้องมันเป็นความความที่มัน
อืม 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 <laughs> เออเออ ปรารถนาด
เออปีรารถนาดีโดยที่แบบไม่ไม่มีอะไรมาเจือปนช่วงนี้หนูก็เปิดตัวว่าโสดผู้ชายเข้ามาทักเยอะมาก อันนี้เรื่องจริงค่ะ เออ กูก็สวยสับเออ
ก็กูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงอ่ะ
แต่ว่าใครกี่คนจะเข้ามาคุยตอนนี้จะยังไม่เลือกใครเป็นแฟนเลยจนกว่าพี่เขาจะมีแฟนเพราะรู้สึกว่าอยากอยากให้เกียรติพี่เขาที่พี่เขาให้โอกาสเราเพราะถ้าเกิดว่าเขาบล็อกเบอร์บล็อกไลน์หนูแล้วเลิกไปเลยแบบนั้นน่ะหนูคงเศร้าแต่การที่เขายอมเป็นพี่น้องกับหนูอะหนูโชคดีมากแล้ว
อืม ทำไมถึงไป commit อย่างนั้นว่ารอให้เขามีแฟนก่อนความมึงรอไม่ได้หรอกค่ะ
กูก็ไปก่อนสิช่วงนี้ก็ไม่ได้คบกับใคร กูบอกว่ารอให้เขามีแฟนกูค่อยมีแฟนไม่ได้แปลว่ากู
อย่าให้รู้นะไปบ้านอีมิกแล้วปาร์ตี้อะไรกันอะ อีนะตอนนี้มึงทางร่างกายเนี้ยศัลยกรรมอะไรมามั่ง
ไม่เคยเลยค่ะ
โอ้โหอีกลัวไม้เคาะหน้าผากกันเลย
<laughs> ถ้าเอาแบบผ่าตัดเลยนะศัลยกรรมที่เรียกว่าผ่าตัดคือทำนมกับทำตา
อืมทำนมทำตา
นอกนั้นไม่ได้ทำเลยนอกนั้นเป็นฉีด
นอกนั้นไม่ทำ ปากเปิกหน้าผาก
สวยปะล่ะเออ
ฟัน
วีเนียฉ่ำ
มีอยากจะทำศัลยกรรมอะไรในร่างกายตัวเองไหม
เอาจริงๆตอนนี้ไม่มีไม่มีจนคลินิกที่ติดต่อมาต้องจ้างให้ไปทำ
อืม มีคลินิกจ้างให้แบบศัลยกรรมแปลงเพศไหมให้มึงเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เยอะมาก เอาเงินมาวางอ่ะสามล้านมาให้ฉันไปแปลงเพศ
ทำไมไม่เอา
ก็มาเสี่ยว
คืออยากเก็บไว้หรือไม่กล้าทำกลัวเจ็บหรือเพราะอะไร
ตอนเด็กๆจำได้ว่าความฝันสูงสุดตอนอายุสิบแปดคืออยากมีแบบอยากพา
เออ
มากอยากพา มาก
เออ
แต่แบบมันแพงมากตอนนั้นคือแบบพาถูกสุดเลยนะแสนสองแต่ก็ไม่มีตังค์ไม่มีปัญญาทำวันนี้มีปัญญาจะทำร้อยอันอยู่บนตัว
อืม ใช่
ก็ไม่ทำแล้ว
เพราะอะไร
เพราะว่า รู้สึกว่าไม่ได้อยากมีอีกแล้วคือตอนเด็กๆหนูจะรู้สึกว่าถ้าฉันมีจิ๋มอะฉันจะเข้าใกล้ความเป็นผู้หญิงมากขึ้นฉันรู้สึกว่าผู้ชายที่เข้ามาจีบอะก็อาจจะยอมรับฉันได้ง่ายขึ้นฉันคงจะมีความรักได้ง่ายขึ้นแต่วันหนึ่งที่เราโตมาเนี่ยผ่านประสบการณ์ที่เรามี body ร่างกายแบบเนี้ย
อืม
ก็ไม่เกี่ยวนะผู้ชายที่เข้ามาก็รักเราได้โดยที่เราไม่ต้องมีจิ๋มเรามีเซ็กซ์ที่สนุกมากๆได้โดยที่ไม่ต้องมีจิ๋มก็เลยเป็นความรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะมีไม่จำเป็นว่าต้องมีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จได้โดยที่คุณไม่ต้องมีจริง
ใช่แต่แค่จะบอกน้องๆที่อยู่ว่าถ้าอยากมีก็มีเพื่อตัวเองหมายถึงว่าอยากจะมีคือมันจะมีกระเทยหลายแบบกระเทยที่อยากเป็นผู้หญิงอะอย่างนั้นมีไปแต่ฉันเป็นกระเทยแบบกระเทยนึกออกปะคือแบบเป็นพวกที่ไม่ได้แอปอะคือพอแอปเราไม่รอดไงเราก็จะมี
เป็นความฝันของเขา อ่า
target ที่ผู้ชายที่เขาชอบชอบแบบนี้อยู่เพราะมันก็จะมีผู้ชายที่รู้สึกว่าอ้าวเป็นกระเทยแต่ถ้ามีจิ๋มกูไปเอาผู้หญิงก็ได้นึกออกปะนั่นคือผู้ชายที่ชอบผู้หญิงจ๋าๆแต่ก็จะมีผู้ชายที่เขาชอบ
อืม
Amazing Thailand นึกออกปะ
อืม ฉันว่าเขาชอบเธอที่เธอเป็นเธอแหละคงไม่ได้เกี่ยวกับ body อะไรอ
มีมันก็มี
ืมให้เขากินไหมเวลาเขามาใครกินใครใครกินงูใคร
หนูว่าเรื่องเซ็กส์อะต้องเป็นเรื่องเปิดกว้างต้องไม่ถูกเอาเปรียบคือหมายถึงว่าคุณเสร็จฉันต้องเสร็จนึกออกปะไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามนั่นคือคือเซ็กส์ที่สมบูรณ์แบบ
อืม มันคือเซ็กซ์ที่ไม่เห็นแก่ตัวอืม
ใช่ไม่ใช่แค่กระเทยนะผู้หญิงก็เหมือนกันเราจะไปทำให้ผู้ชายอย่างเดียวไม่ได้ผู้ชายก็ต้องทำให้เราเสร็จด้วยไม่งั้นไม่เลิศ
อืม หรือไม่ใช่เราจะมามั่นหน้านอนลอยเขาทำอย่างเดียวแบบ
ไม่ได้
เหมือนมีอะไรกับศพอ่ะก็ต้องคิดนิดนึงเออ
เอออย่าไปทำแบบพี่หอมไม่ได้
ยังไม่แต่งงานค่ะแม่จะบอกเลยว่าห้ามจับมือ
ไม่อยากตายไหม
แต่อย่างอื่นแม่ไม่ได้ห้ามพี่ดอก
โอเค
เย็ดหรือ ท้ายนี้เป้าหมายในชีวิตของนัทยังมีอะไรที่อยากทำอีกไหมเพราะว่าจริงๆถามว่าประสบความสำเร็จไหมเราก็ประสบความสำเร็จสูงมากนะ
สาธุค่ะ
ไอ้แก๊งฮิ้วหีอะไรของเรา
คิวหวี
เออนั่นแหละ
ถ้าระยะสั้นตอนนี้หนูเพิ่งทำธุรกิจใหม่ที่เป็นลิปบาล์มลิปมันเพิ่งเปิดตัวเลย
เออ เอามาไหมเอามาไหม
ไม่เราอยู่ในรายชื่อที่ฉันต้องไปส่งให้ที่บ้านเออทำคลิปแบบไปส่งที่
อ๋อ คือยังไงก็คือกูต้องแบบมึงต้องรีวิวอยู่แล้วถูกไหมโอเคได้
ใช่ คือหนูออกจากปัญหาตัวเองขึ้นมาก่อนหนูคนปากแตกหนักมากแบบปากแตกเลือดไหลแล้วเป็นคนหัวการค้าเพราะเมื่อก่อนจนไงอะไรก็ต้องเป็นเงินก็รู้สึกว่าถ้ากูปากแตกขนาดเนี้ยแล้ววันหนึ่งปากหายแตกได้อะกูต้องรวยได้เลยนะก็เลยแบบทำจนได้สูตรที่แบบทำให้หนูปากหายแตกตอนนี้ก็ขายแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ธุรกิจใหญ่สุดที่เคยทำมาเพราะว่าจะเข้าวัตสันทั่วประเทศเข้าเซเว่นทั่วประเทศคือแบบเป็นเป็นโปรเจกต์ที่แบบใหญ่ก็ตื่นเต้นกับมันเลย
อืม อืม ซื้อได้ที่ไหน
วัตสันทุกสาขาเลยค่ะ คอนวี Shopee TikTok ไอ จี Facebook คือทุกช่องทาง แล้วเร็วๆนี้จะเข้า
เออ
เซเว่น อีเลฟเว่น
โอ้โหอีนะต่อไปต้องเรียกว่าคุณนัทแล้วมึงอ่ะขอให้ร่ำให้รวยธุรกิจนี้ชนวันนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่
จ้าหมดแล้วกับรายการอย่าหาว่าพี่สอน
อืม ไม่ใช่ รายการอะไรพูดดีๆ
หอมปากหอมคอเออ
ไอ